เอาละครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Castlevania Lords of Shadow อี พี ที่สิบสามนะครับ ไปหลังจากที่เราล่วงลงมาจากการปราบบอส ก็กลับมาอยู่ที่ปราสาทเหมือนเดิมนั่นไงจริงด้วย ได้ยินเสียงลูกเราเรียกแล้วเราก็วกกลับมาที่นี่ งั้นไปเลยละกัน ปึ๊บนี่แน่ อืม เจอแล้ว ดีนะมาดูก่อนว่ามีของให้เก็บเปล่า ได้เวลาบริจาคเลือด เอาไป ได้ประมาณ สองพัน มั้ง ส่วนกุญแจเดี๋ยวเราถ้าหมดค่อยไปซื้อของที่ร้านไอชูปาคาบ้าเพิ่มนั่นไง ในเมื่อเราได้มาแล้วเราก็อยากกันนั้นเลย ผมกำลังคิดอยู่ว่าอันเนี้ยไอไอ ท่านี้ชาร์จและต่อยเนี่ย กับอันนี้ที่ใช้หมื่นหนึ่งอะ ผมว่าจะลองอันเนี้ยหมื่นหนึ่ง งั้นก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ ลองอัพแบบใหญ่ๆไปเลย ดูดิว่าจะแรงเปล่า ไป ฮึบ นี่นะ ด้วยความรวดเร็วอ้าวเฮ้ยเออ เอ๊เดี๋ยวนะ ทำไมฝั่งนั้นเหมือนมีของล่ะ อืม เดี๋ยว แปลกๆมันผมพลาดอะไรบางอย่างไป รู้สึกไม่ค่อยดีเลย ฮึบอ่ะลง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 เออ โอ้ยนั่นไงจริงด้วย โอ้โหดีนะแม่งมาดู เอ้ยเดี๋ยว ล่อตาล่อใจเหลือเกิน ไป ไม่มีของ ให้เก็บแต่มีอันนี้ ไหนดูซิคืออะไร โอเคเลือด ของมีประโยชน์ นานๆจะเจอทีอันนี้ เก็บแล้วก็ไปได้ ชื่นใจแล้ว เลือดเป็นสิ่งจำเป็นเลยเพราะแม่งตีแรงศัตรูที่นี่ แถวนี้แม่งเถื่อน ไป เอ้ยไม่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  โอเค ส่วนฝั่งนั้นผมว่าอาจจะไม่เก็บนะเพราะว่ามันไม่รู้น่าจะไม่ถึงด้วย งั้นปล่อยไปก่อนละกันไม่ใช่ของสำคัญอะไร ฮึบอืมพังพังไปดิ อ๋อปีนขึ้นตรงนี้นะ แล้วทางเนี้ย โอ้โหมีของให้เก็บ ของดี โอเคสีฟ้า ปะ ก็ขึ้นทางนี้ต่อ ชึบชึบปีนขึ้นไปเรื่อย ไปอีก อืมอ้าว ล่วงไปก็ไม่ตายหรอกพี่ไม่ต้องกลัวโธ่เป็นแวมไพร์ทั้งที ความสูงแค่นี้จะทำอะไรเราได้ อ่า cutscene ใคร เฮ้ยทหารแสง
The victorious Brotherhood have taken your castle, monster.
กลุ่มพลดรภาพแห่งชัยชนะยึดปราสาทของเจ้ามานานแล้วไอ้ ปีศาจ
This will be the end of you.
นี่แหละจุดจบของแก
I would gladly welcome that.
ข้ายินดีจะรับความตาย
More than you know.
มากกว่าที่เจ้าคิดเสีย อีก
Very well, then.
งั้นก็ให้มันจบกันที่นี่
Circulus Apertus!
วงแหวนแห่งแสงจงเปิดออก
Is this all you've got, priest?
นี่เหรอพลังทั้งหมดของนักบวชเจ้าวิธี
Sed nunquam rumpet!
ด้วยศรัทธาที่ไม่อาจถูกทำลาย
He's no rival.
อืมไอ้เวนนี่แน่เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมันรอบฟันพี่มันยาก หลบดิหลบดิเลยเอาแตกไปแล้วมานี่มานี่นี่อ้าว อืมอืมอืม เฮ้ยเฮ้ยหลบเอ้ยโอ้โห
I'll break your...
โอ้ยมึงจะหักกระดูกกูเหรอ มึงคิดว่ามึงเป็นใครวะ เอ้ยเอาสิเอาสิ เอาสิดิ้นไปซะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษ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 
He's no rival for us.
อืมอะไรอะไรอะไรมานี่ เปรี้ยวนะใช่มึงอะ แดกแม่งดิหนึ่งที แล้วมึงใส่เกาะใช่ไหมมึงใส่เกาะใช่ไหมอืมมึงใส่เกาะใช่ไหม มาดิอ้าวถอดถอด มาดิมาดิอ้าวฟาดฟาด เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันเอาอีกแล้ว
Break your bones.
หักกระดูกกูง่ายนะมันง่ายใช่ไหมมึงคิดว่ามันง่ายเหรอวะอืม อืม บล็อกสิครับเหลืออะไรล่ะ นี่แน่นี่แน่เอาไป นี่จิ้มจิ้มจิ้มอีกจิ้มอีก อืม ฟาดมานี่ โดนแดกเถอะมึงห้าวนะใช่ไหมตัวแตก เฮ้ยมาแล้วไอ้ไอ้นักเวท เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมึงแข็งไปดิ แข็งไปแข็งไปหืมหืมเออแข็งไป มานี่เฮ้ยตัวมันเปาะอยู่เว้ย อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนมึงอะมานี่ดิ ไปไหนจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรอะ อืม กระเด็น เออแตกอืมบล็อก เอาอีกเอาอีกเอาอีก อืม ฟาดฟาดไปดิฟาดไปดิฟาดไปดิเออ มามา โอเคเต็ม เปิด ไม่ค่อยเสียเลือดไม่ค่อยเสียหลอดโอเคคุ้มค่า อ่ะทำไงดีขึ้นเหรอโอเค อันนี้ทางไปแล้วนี่ล่ะ เหมือนมีทางไปนะครับผม อันแน่ เฮ้ยมันอยู่ห่างวะ ลองวิ่งแล้วกันอุ๊บ อ่ะแปลงมันควันไป ถึงปะถึงปะ เออถึง เฮ้ยเกือบเกือบล่วงโห โอเคได้หลอดเคออสมา เฮ้ยเกือบหล่นเกือบหล่น มาเอาแค่นี้นี่หว่าใช่ไหม จะได้ไปต่อ ขึ้นขึ้น ฮึบฮึบ ปล่อยเออ ไป หืมเปิดนี่เหรอ แล้วยังไง อ๋อโอเคเปิดประตู เฮ้ย เทเวอร์ ว่าไงลูก แล้วก็ไม่พูด โอ้โหครบเลยนั่นตัวเรานี่ ชุปคาบราแล้วก็มีตัว เอง
Mother says that you're going to return with us.
ท่านแม่บอกว่าท่านจะกลับไปกับพวก เรา
That you never really wanted to leave.
ท่านแม่บอกว่าท่านไม่เคยอยากจะจากพวกเราไป
But you had to go.
แต่ท่านจะเป็นต้องไป
She says I shouldn't be angry with you.
ท่านแม่บอกให้ข้าอย่าโกรธท่าน
That we've got to help you leave this evil place.
แล้วก็ขอให้ช่วยท่านออกจากสถานที่ชั่วร้ายนี้ อ๋อนี่ไงท่านแม่
This one. Look, Father, it's you.
ดูสิ นี่คือท่านท่านพ่อ ในอดีตนะลูก
The mirror's missing.
กระจกหายไปแล้ว
Father, I can't play without the mirror of fate.
ท่านพ่อ ข้าเล่นต่อไม่ได้ถ้าไม่มีกระจกแห่งโชคชะตา
Will you bring it to me, please? It can't be far.
ท่านจะช่วยเอา มาให้ข้าได้ไหมมันอยู่ไม่ไกลหรอก อ่าแจก quest กูซะแล้วเพิ่งเจอหน้ากันเอง ไล่กูไปทำงานอีกแล้วลูกรัก อืม เฮ้ยเฮ้ย โอเคทางนี้ อ่ะมาดิมาดิ ไปหาของให้ลูกก่อนเว้ยหาของเล่นก่อน ไปทางนั้นอ่ามีมีมี ฮึบ เอ้ยไม่ถึง ผมว่ามันไกลเกินอ่ะต่อให้แปลงเป็นควันก็ไม่ถึง อาจจะต้องมีไอเทมอื่นซึ่ง เรายังไม่มีงั้นเราไปก่อนเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา เอามานี่ จ๊ะเอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามาแถวนี้อย่ามา อย่ามากากแถวนี้ไอเวน อืม อืมบล็อกได้บล็อกได้ไปไป อืมเอาสิเอาอีก แตกแล้วเว้ยเกาะอืม มาดิมาดิ อุ้ยเกือบล่วงเกือบล่วงอ่ะ อ่ะฟาดฟาดไปดิ อืมบล็อกได้เอาสิมา เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มามามา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเต็มเลย อืม โอ้โหแรงอยู่เนี่ย จิ้มจิ้มบล็อก จิ้มจิ้มจิ้มอืม โอเคเรามีของให้เก็บอยู่โอ้ยโอ้ยทำอะไร มันนี่ แดกเลย เออ ได้เทมด้วยเว้ยคุ้ม ไปต่อ โอเคเปิดประตู คนไกลเยอะซะจริงนะ ตอนนี้เรามี ไอไอหลอดเท่าไหร่นะเจ็ดพันละหมื่นหนึ่งใกล้ละ ฝันใกล้เป็นจริง มีของให้เก็บด้วยเว้ยแต่ไม่ถึงว่ะ งั้นไปก่อน อาจจะได้กลับมาเก็บ เนี่ย มันต้องมีไอเทมอีกแน่เลย อ่า cutscene เฮ้ย คุ้นคุ้น
Pan?
แพนเหรอ
I always knew
ข้ารู้มาตลอดว่าสักวันเจ้าจะกลับมา
seeking the pieces
ตามหาชิ้นส่วนกระจกที่บุตรชายเจ้ารักนักรักหนา
At last,
ในที่สุด
this has
สิ่งนี้ก็ได้กลายเป็นประโยชน์ขึ้นมาจริงๆ
Agreus.
อาเกรอุส นี่ไงกระจก อ้าว แม่งไม่ให้ง่ายๆ
พี่ชายของข้าเองผู้ยิ่งใหญ่ตายแล้ว เจ้าฆ่าเขาจำได้ไหม
Brother sacrificed himself for a cause that he believed in.
พี่ชายของเจ้าสละชีวิต เพื่ออุดมการณ์ที่เขาเชื่อมั่น
It wasn't his
ไม่ใช่ของเขาแต่มันเป็นของเจ้า
And for what?
และเพื่ออะไร
To bring the world
เพื่อให้โลกทั้งใบอยู่ใต้อาณัติของเจ้างั้นหรือ บอกข้ามาไอ้แวมไพร์
Do you think
เจ้าคิดว่านั่นคือพระประสงค์ของพระเจ้างั้นเห รอ
Hear me well, Agreus.
ฟังข้าให้ดีอาเกรอัส
God failed.
พระเจ้าล้มเหลว
And your brother was naive.
และพี่ชายของเจ้าช่างโง่เขลา
Now give me the fragment.
ตอนนี้ส่งเศษกระจกนั่นมา
I have nothing against you.
ข้าไม่มีความแค้นต่อเจ้า โอ้ยมาแล้ว น้องของไอ้แพนนี่เอง โอ้โห คนละไซส์เลย
I have waited
แต่ข้ารอวันนี้มานานเหลือเกิน
time. Now my wait.
เวลาที่ข้ารอคอยมาถึงแล้ว
โอเค เวลาที่มึงรอคอยใช่ไหม ได้ ไปแล้วเว้ย ไปไหนแล้ว อ่าฮะ มีของให้เก็บข้างบนด้วย แต่ก็น่าจะเหมือนเดิมอ่ะ ผมน่าจะยังเก็บไม่ได้ โอเค เล่นเล่นเล่นซ่อนแอบกัน แล้วก็มาเปิดตรงนี้ อืม อย่าเหยียบใบไม้แห้ง เสียงจะทำให้อาเกรอุสรู้ตำแหน่ง minimap จะแสดงตำแหน่งและระดับการรับรู้ของมัน โอเค เอ๊ะมันแดงๆตรงนั้น
It is very easy to follow you.
บนหัวก็ มีโอเครู้แล้ว
Got you!
ล่อมันสินะ โอเคได้ละ อืม ปีนไป เออ ไป
Wise to hide.
ชิบหายแล้ว
I can smell your fear.
อ้าวได้กินกูเฉย อืม อ้าวชิบหาย โอ้โหเต็มเต็ม อีเวนนี่แม่ง เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไหม อ่าฮะรู้แล้ว
I'm going to enjoy hunting you.
ได้สนุกเหรอที่ล่ากูอะได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ลงสิลงสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจ ไปไปนู่นไป อ่า โอเคแล้วก็มานี่ ไปเอ้ยโอ้โห เดี๋ยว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  โอ้ย อืม เดี๋ยวมาทางนี้ ไปทางอื่นไป
I can smell your fear.
อ่า โอเคเราแปลงเป็นควันได้ แล้วก็ปีนนี่
I can smell your fear.
ไปปีนปีนปีก อืม ไปปีนทางนี้โอเค เฮ้ยทางนู้นเหมือนเหมือนไปได้ล่อได้ปะวะไม่ได้
I can smell your fear.
เออแล้วก็แปลงเป็นควันนี่เลย
I can smell your fear.
อืมรอดไหมรอดรอดรอด รอดแล้วก็มาเปิดนี้ แอม เนี่ยมันขึ้นไม่ได้สิอยากขึ้นไปเอาอยู่เหมือนกันอะ
Got you.
อืม
You can't run forever.
วายวายงูวายวายงู บาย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 
Your fate.
โอเคประตูปิด งั้นไปก่อนเลยเผื่อได้กลับมาเอาค่อยเอา เพราะงั้นตอนนี้ก็ยังไม่มีไอ้ที่ทำให้เราปีนที่สูงๆได้อยู่ดี ไว้กลับมาเอาทีเดียวเลย ไหน ขึ้นไปเจอกันข้างบนหน่อยดิ เออถึงแล้ว มา เดินเข้าไป อยู่ที่นี่หรือเปล่า ไอ้นกมึงส่งกระจกมา โดนซะเถอะมึง นี่แน่ เฮ้ย โอเค เดี่ยงไปแล้ว ได้มาแล้วครับ ของที่ลูกตามหา
You shall not pass.
เจ้าจะผ่านไปไม่ได้
โอเค งั้นก็ฆ่ามึงก่อนแล้วค่อยไปแล้วกัน นี่แน่ นี่แน่ อืม อืม โอ้ย แม่งขวิด แม่งขวิด อืม อืม ขวิดกูเหรอ อืม อืม กระเด็นไปดิ เออ เออ มา เอ้ย เฮ้ย นี่ สวน สวนด้วยหมัด สวนด้วยหมัด อือหือ อืม มาดิ ต่อย โอ้ย โอ้ย กระเด็น กระเด็น อะไร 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 หลบได้ อะไร หลบได้ นี่ จิ้ม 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 อืม หลบ หลบ หลบครับ โอ้โห เต็มเต็มเลย อืม บล็อกได้เว้ย นี่แน่ นี่ นี่ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย อืม อืม เอาดิ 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 นี่แน่ นี่ โอ้โห โอ้โห เจ็บ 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 เจ็บนะ เอ้ย เฮ้ย บอกไม่ทัน บอกไม่ทัน อืม มา มา จิ้ม จิ้ม อุ๊ย อุ๊ย อืม อืม เอาดิ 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 เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย หลบได้เว้ย อืม ต่อย ต่อยด้วยหมัด
My final victim.
เออ เออ เอาดิ เอาดิ เอาอีก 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 กระเด็น เรียบร้อย จบอย่างง่ายดาย bye bye เถอะ ความแค้นของมึงอะจบลงวันนี้แหละ พร้อมกับชีวิตของมึงนี่ไง ไปคุยกับรากมะม่วง จิกกะโหลก บทขยี้ซะ เรียบร้อย มองเท่ง ปิดบัญชีแค้นครับ ฝากทักทายพี่มึงด้วย เอาละจบ ขอเข้าไปดูหน้าหน่อยดิ ฮัลโหลแพน เอาละครับ งั้นผมขอตัดภาพไปที่นี้ก่อนนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันครับผม